เอาน้ำใส่ปะ มันบ่ต้องดอก
นี่ผัด หมู หมูป่า แต่สงสัยหมูมันจะไม่ได้อยู่ในป่า อยู่ในกระทะแล้ว นั่น พอดีเดินไปหาหมูป่า หมูไม่ได้อยู่ในป่าอยู่ในกระทะเลยไปเก็บผักมา วางกัน
แม่นครับ
อ๋อ
พอ
โอ้โห เมนูสุดยอดเลยว่ะ โอ้ โอ้ สีสันน่า รับประทาน
ปรุงลงไป ใส่หน่อยก็ใส่หน่อย
ใส่ซอส
บอกเขาไปนะแม่ใส่ซอสใส่หยัง
ใส่ซอส
บ่ต้องใส่น้ำปลาเด้อ
ปลาไม่ใส่กุกว่า
มันจะเก็บ
ผงนัว
ใส่ไปแล้ว
อ๋อลงไปแล้ว
เฮาก็ตัดต่อไปเลยเฮามาใส่
เอ้า ไม่ใช่ล่ะ
หายแล้ว
โอ้ลงไปแล้ว
ลงไปแล้ว
สุดยอดเชฟ ครับผัดหมูป่า แต่มาอยู่ในกระทะ